เจ็บคอ ลูกอมอยู่ไหน ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Bearaitaa กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันในเกม Tonsil Terror นะครับ เป็นเกมแนวสยองขวัญที่แสดงในมุมมองของเรานะครับที่เป็นทอนซิลนะครับหรือว่าเป็นลิ้นไก่นั่นเอง <laughs> คืออธิบายอาจจะไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ เสียงค่อนข้างจะดังเลยล่ะ นี่ตัวเกมมันจะประมาณนี้
ฮัลโหล
เดี๋ยวนะมัน ผมไม่อยากตะโกนใส่ไมค์ไง เดี๋ยวคนดูแบบหูแตกกันหมดนะฮะ ฮัลโหล คือ แบบว่า ภารกิจของเกมนี้นะครับ ก็คือเราต้องเก็บลูกอมให้ครบ8ชิ้นนะครับ แต่ว่าจะมีผีเนี่ยอยู่ด้วยกันกับเรานะฮะ ซึ่งผีเนี่ยจะไม่ชอบให้เราตะโกนนะครับ มันจะตามเราเจอนะฮะ
ลูกอม
ลูกอม
มองไม่เห็นโว้ย
ถ้าเราเจอผีนะครับแล้วเราแบบเราไม่พูดอะไรมันก็จะไม่ทำอะไรเรานะ
ว้าว ว้าว
สงสัยจะไปเหยียบโดนเท้าผีนะครับ ยากอ่ะเจ็บคอด้วย <laughs> โอ้ โอ้ ว้าว
ว้าว ว้าวว้าว ว้าว ฮัลโหล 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 อ้าว
ฮัลโหล
Yeah!
Where the f am I? Oh! Hello?
Hello?
Hello? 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 Ooh!
Hello?
มองไม่เห็น มองไม่เห็น 5 อันแล้ว 1 2 3 4 5 yes แป๊บนึงขอพักแป๊บนึง <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล What สองตัวเลยเหรอ ฮัลโหล สามตัว
Come here!
ฮัลโหล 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 ทางตัน ทางตัน ฮัลโหล ไปไม่ได้แล้ว ฮัลโหล
No! Oh!
ตายมาหลายตาแล้วอ่ะ ขอแบบใช้ปุ่มบ้างนะ ไม่ไหวแล้วเจ็บคอ คือแบบเป็นเกมที่เล่นแล้วปวดหัวมากเว้ย จริง โอ้โห
Oh! <coughs> Oh!
โย
Ah!
Fuck it นะครับ fuck it ยอมแพ้นะครับพอกันทีชีวิตนี้สำหรับ Tonsil Terror นะครับ ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ พยายามแล้วจริงๆ พยายามสุดความสามารถแล้วก็เล่นไม่ผ่านนะครับ ทั้งเจ็บคอด้วยปวดหัวด้วยมองอะไรไม่เห็นเลย ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ชอบเกมอะไรแปลกๆ เกมผีแปลกๆ ก็ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
We will sit on the windowsill and look up at the sky, and the clouds will spell messages addressed to you and I. We will water the plants.